มันอาจจะแบบกลับมาเองหรือเปล่า เพราะว่ามันก็อยู่หนักนะแต่คือมันดินมันค้ำอยู่ไง
ช่างซูมไลออน แต่ว่า
แต่ถ้ากลับมามันก็จะจมทั้งคันเลยดิเครื่องมันจะแบตไอ้นั่นนะถ้าขุดไอ้ฝั่งฝ่ายอะนะ
มาซ่อมวอลโว่นะครับเนี่ย
แบตให้มันลงท่าตรงเครื่องก็จะจม
วันนี้ผมอยู่ที่ กำแพงแสนนะครับ
แล้วนี่พี่
อันนี้สตาร์ทไม่ติด
ยกมายก
แม่งรถเคนแม่งเสียอยู่สมหวังนะ
นะครับ
ถังลม มันจะเอาเบอร์24หรือเบอร์26นั่นแหละ
ได้ปะ
อันนี้เป็นบ่อทราย
ไม่ใช่
แถวนี้ก็จะทำ นากุ้งกันเยอะเลย บ่อทรายครับ
ใช่ เอาเบอร์22หรือ24ไปให้รถเคนหน่อยอยู่สมหวังอ่ะ
ก็22อยู่นี่แหละ
รถเคนพัง
เพราะว่าเราใช้ตรงนี้
เอานี้ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ22ก็คือ22ไปเลย
เนี่ย 22หรือ24นี่แหละมันบอกว่าอะไรวะถังลมมันอ่ะ
แล้วใหญ่ๆนั่นนะใหญ่ๆสร้างหน่อย อันนี้24
EC 200D
นี่
ไปเดี๋ยวผมพาไปชม
เอาเพื่อนด้วย
นู่น
อันนี้เขาสร้างไปนะ
มันบอกว่าอะไรวะถังลม
รถเสียบอล
22ใช่ไหม
22 24 26
ลงไปกินน้ำหรือเปล่า นะครับนู่น เมื่อกี้ก็ช่วยแกรื้อเครื่องครับ มัน <laughs> ตามไม่ติด รื้อไปรื้อมาก็ ไปเจอไอ้ตัว ดักไอครับหัก ไม่รู้จะทำยังไงต่อ น่าจะต้องอุดไว้ครับ แถวนี้จะเป็นเขตกำแพงแสน นะครับติดบางเลน อ๋อโอ้เริ่มดูดน้ำแล้ว รถใหม่ครับยังไม่ถึงปีแล้วเนี่ยคันนี้ เนี่ย โอ้โห ซูมไลออน เต็มหัวเก๋งแล้ว ตอนนี้กำลังตามเครนมาครับ เครนก็เสียอีก ก็ต้องรอเครนอีก วันนี้จะได้ดึงไหมเนี่ย เอ้า ทำไมกระจกหลังหายอ่ะ นี่ กระจกหลังหายแต่คนขับบอก ขึ้นมาจากข้างบน อู้อันตรายมากเลยเนี่ย ดีนะแบบไม่คว่ำแบบ ไปทางประตูคนขับ แต่ก็ออกได้อยู่นะครับ เปิดซันรูฟขึ้นออกได้อยู่ ถ้าจะเอาวอลโว่มาช่วยมันจะช่วยได้ไหม ยากอยู่นะ โอ้โหน้ำเยอะดิ ดูอะ ต้องเอาเครื่องสูบน้ำใหญ่มาสูบแล้ว ZE 215E โอ้ แต่ไม่ถึงเครื่องนะครับแต่ว่าพวกกล่องน่าจะ น้ำเข้าแล้วแหละ แต่เครื่องไม่น่ามีปัญหาตัวนี้กล่องน่าจะตัดแล้ว เป็นบ่อทรายนะครับนี่ พาไปดูฝั่งโน้นหน่อย อู้นี่ไงรอยเดินมานี่ เนี่ย แกเดินชิดเกินนะนี่ เดินชิดขอบเกิน เป็น เหมือนดินเพิ่งถมใหม่ๆเลยตรงนี้ นี่ก็ดูดทรายมาจากตรงไหนนู่นหรือเปล่า นู่นไง โอ้ นี่ ทรายหยาบหรือเปล่านี่ ฝั่งนู้นก็บ่อทรายนะครับ เครนน่าจะต้องเข้ามาทางนี้แหละ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับพี่น้อง นี่ ทีมงานสายจกทั้งหลายครับ ดูไว้นะครับ อย่าประมาทนะครับผม นี่รถ 21 ตันนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ ทางแคบๆ ข้างๆมีน้ำครับ อย่าไว้ใจนะครับ ดูจากลักษณะดินนี่เป็นดินที่ถมใหม่ๆนะเนี่ย ถมข้ามมาฝั่งเนี้ย รถอยู่ในประกันนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ทางศูนย์น่าจะรับผิดชอบอยู่ พวกนี้ประกันมีประกันอยู่ ประกันจมน้ำประกันไฟไหม้ แต่ก็มีเงื่อนไขหลายอย่างนะประกัน บางที เจ้าของรถต้องสำรองจ่ายก่อนอะไรเงี้ย ก็มีนะ อาจจะเปลี่ยนแค่กล่องนะ เครื่องไม่น่ามีอะไร พ้นน้ำอยู่ กล่องก็น่าจะ 3-4 หมื่นมั้ง ถึงไหม น่าจะนี่แหละ น่าจะ หลักหมื่นเลยแหละ กล่องพวกนี้นะครับ 3-4 หมื่นแน่นอนแหละ ถ้าน้ำไม่เข้ากล่องก็ ถือว่าโชคดีไปนะครับ ปกติกล่องพวกนี้เขาซีลนะ ซีลกันน้ำนะ แต่ว่ามันอาจจะเข้าทาง ปลั๊กทางอะไรก็ได้นะ ตรงปลั๊กอะ อาจจะเข้าทางปลั๊กได้ <coughs> โอ้ มันจะแห้งไหมเจ้านาย <coughs> สระยังใหญ่นะนี่ เนี่ย ชะโดน่าจะเยอะเลยเนี่ย หุ่นใหญ่สุดลูกหูลูกตาหน่อยนะ เนี่ย แล้วก็ดูด ลงมาฝั่งนี้ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ ช่วยได้อยู่ นิดหน่อย เป็นเรือดูดน้ำหรือเปล่า หรือเป็นไดโว ก็ สู้กันต่อไปครับ เจอกันใหม่ รอรถเครนก่อนนะ เครนน่าจะมา2คันครับ